ควายโง่จริงไหม เดี๋ยวเดี๋ยวคำว่าควายสำหรับคนไทยเนี่ย คุ้นหูสุดๆ แต่ส่วนใหญ่คุ้นในทางด่านะ ใช่ไหมล่ะคะ โดนด่าว่าเป็นควายทีมีสะดุ้ง เพราะหลายคนติดภาพว่าควายเท่ากับโง่ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันว่าควายมันโง่จริงไหม ก่อนอื่นเรามาย้อนดูประวัติกันหน่อยว่า ควายอยู่กับคนไทยมานานเป็นร้อยร้อยปี ช่วยลากคันไถ ดึงรถเกวียน ทำไร่ทำนา จนได้ฉายาว่าเพื่อนแท้ของชาวนา แต่คำถามก็คือ ถ้ามันโง่จริงๆ ทำไมคนไทยถึงใช้ควายเป็นกำลังหลักมาหลายชั่วอายุคน เอาจริงๆนะ นักวิจัยจากหลายประเทศรวมถึงประเทศไทย พบว่าควายไม่ได้โง่เลย มันฉลาดในแบบของมัน มันสามารถจดจำเส้นทางได้ จำเจ้าของได้ ฟังคำสั่งง่ายๆได้ และที่สำคัญมันมีความอดทนสูงมาก ลองคิดดู ควายต้องทำงานกลางวันแดดเปรี้ยงๆทั้งวัน ลุยน้ำลุยโคลน โดยไม่บ่นแม้แต่คำเดียว ไหนจะต้องลากคันไถที่หนักเป็นร้อยๆกิโล แล้วพอกลับบ้านยังจำทางกลับบ้านเองได้อีกด้วย ไม่หลงด้วยนะคะ มีงานศึกษาชิ้นหนึ่งพบว่า ควายสามารถแยกแยะเสียงเจ้าของกับคนแปลกหน้าได้ แถมยังเรียนรู้พฤติกรรมจากประสบการณ์ได้อีกด้วย ถ้าโดนตีโดนไล่บ่อยๆ มันจะระวังตัวมากขึ้น แต่ถ้าได้รับการดูแลดีๆ มันจะเชื่องและซื่อสุดๆ ดังนั้นถามว่าควายโง่ไหม คำตอบก็คือไม่โง่นะคะ แค่ไม่ได้พูดเหมือนคน มันฉลาดแบบสัตว์และเหมาะกับชีวิตชนบทของคนไทยมากๆ ส่วนคำว่าควายที่กลายเป็นคำด่าจนติดปากคนไทยนะ เอาจริงๆนะ มันอาจสะท้อนความเข้าใจผิดของเราเองมากกว่า ควายไม่ได้โง่ แต่เราอาจจะรีบตัดสินไปเอง ต่อไปนี้ถ้าใครด่าคุณว่าเป็นควาย คุณลองยิ้มและบอกเลยค่ะว่า ควายก็ยังฉลาดกว่าที่คิดไว้นะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เฟียด้วยนะคะ